แล้งอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับในส่วนของกองทัพมีอะไรที่อยากให้พี่น้องประชาชนได้ช่วยเหลือไหมครับ
ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้การสนับสนุนทุกอย่างนะครับ ทั้งกำลังใจ แล้วก็สิ่งของอุปโภคบริโภคที่ ที่มีน้ำใจนำมามอบให้กับ ลูกหลานทหารที่อยู่หน้าแนว ซึ่งในส่วนของกองทัพบกนั้นเราก็มีมีงบประมาณรองรับอยู่แล้ว แต่ส่วนเพิ่มเติมมาก็เป็นสินน้ำใจ ต้องขอบคุณพี่น้องคนไทยทั่วประเทศ ที่ได้หลั่งไหลเข้ามานะครับ ที่ได้นำสิ่งของเหล่านี้มอบให้กับลูกหลานของเราที่อยู่หน้าแนว ในทันทีที่ได้รับสิ่งของมาก็ขอบคุณ ขอบคุณในความรักความสามัคคีของคนในชาติ
ครับวันนี้ท่านมาทำภารกิจใดที่มุกดาหารครับ
พอผมมา
วิโภคะเล อภิเสเก สัมมพุทธา อานาคาตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขโนสุโม จะสุเยวาจากามังปะทะ
ทุโนพันเต สังโฆ อิมัง พุทธปฏิมาการัง และเพื่อความตั้งมั่นถาวร แห่งพระพุทธศาสนาต่อไป ขอพระสงฆ์โปรดจงรับ พระพุทธปฏิมากรนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขความเจริญ เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ลำดับต่อไป
เอาไปใส่รถตู้ใส่รถตู้
สามจุดหนึ่งมุก สามจุดหนึ่งมุก